isuzu มินิบัส euro5 ตัวเบาะตัวพื้นเพดานม่านเมินก็ไม่ลามไฟเหมือนกัน ตัวหน้าและตัวท้ายเนี่ยนะครับรุ่นใหม่ครับเป็นหน้าใหม่ท้ายใหม่ นี่เป็นหัวแชสซีที่เอาเข้ามาเพื่อที่จะรอต่อเป็นรถมินิบัสอย่างนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็ประมาณนี้เลยครับ ตัวคานหน้าเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นรถบรรทุกอ่ะตัวคานหน้าเขาอ่ะจะไม่กว้างขนาดนี้ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง @BT นะครับ วันนี้นะฮะพาท่านนะฮะมาดูรถมินิบัสที่อู่จงเจริญบัสบอดี้อีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้ความพิเศษคือ isuzu มินิบัส euro5 อันเนี้ยจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยครับ จริงๆก็ไม่เชิงตัวใหม่เนาะซึ่งอันเนี้ยก็เปลี่ยนระบบตัวเครื่องยนต์และไอเสียให้เป็น euro5 นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะพามาดูทั้งแบบที่ว่าต่อเต็มคันเสร็จแล้วนะครับ และเป็นหัวคัสซีนี่ซึ่งสภาพหัวคัสซีเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูช่วงท้ายคลิปเนาะ อันดับแรกนะครับ พามาดูกันแบบเต็มคันก่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นป้าย30เนาะเป็นมินิบัสขนาด 20 ที่นั่งนะครับ ต่อโดยอู่จงเจริญบัสบอดี้ซึ่งอันเนี้ยทางอู่เขาบอกว่าตัวหน้าและตัวท้ายเนี่ยนะครับ จะเป็นรุ่นใหม่ครับ เป็นหน้าใหม่ท้ายใหม่ ถ้าเกิดว่าใครมาต่อรถมินิบัสหลังจากนี้นะครับ ก็จะได้หน้าท้ายเป็นรูปทรงนี้เลยครับกระจังหน้าตัวใหม่เนี่ยก็จะมารูปทรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวเก่าเนี่ยก็จะมาทรงเป็นแบบ Mu X นะครับ ไฟหน้าก็จะมาทรง Volvo FM นะครับ นี่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าไฟหน้าก็จะมาทรงนี้นะครับ กระจังหน้าลักษณะหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ด้านท้ายครับอย่างที่บอกว่าหน้าท้ายเปลี่ยนใหม่หมด นี่ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนไฟตองเจเนาะ เนี่ยครับ เป็นไฟท้ายรูปแบบใหม่ครับ นี่ฮะ ต่อไปนี้ใครที่มาต่อรถมินิบัสนะครับ อู่เขาบอกว่าก็จะได้หน้าท้ายเป็นรูปทรงนี้หมดเลย ตัวช่วงล่างตัวนี้ครับ ด้วยความที่ว่าคานหน้าของ NPR Minibus เนี่ย มันจะมาด้วยขนาดที่กว้างจากโรงงานเลยครับนี่ฮะเวลาเรามองเนี่ยคานหน้าเขานะครับ ก็จะพอดีตัวซุ้มล้อเลย แต่ว่าถ้าเป็นสเปครถบรรทุกแปลงนะครับ ตัวคานหน้าเขาเนี่ยก็จะแอบหุบเข้าไปข้างในเนาะนั่นแหละครับ ตัวมินิบัสแท้จากโรงงานเนี่ยนะครับ ตัวคานหน้านะครับ อย่างหนึ่งแหละที่ว่าไม่เหมือนกับตัวรถบรรทุก และตัวแหนบผมก็ไม่มั่นใจนะ ว่าตัวแหนบเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับรถบรรทุกไหมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำหนักตัวเปล่าเนี่ยครับ ทางอู่เขาบอกว่าหนักประมาณ5 ตันครึ่งนะครับ นี่ฮะคือทั้งคันเลยนะยังไม่รวมคนนะครับถ้าคนก็ประมาณตันนะประมาณตันกว่าได้นะครับก็อีกอย่างหนึ่งครับกลิ่นท่อไอเสียอันนี้บอกเลยว่ากลิ่นไม่เหมือนเดิมกลิ่นท่อไอเสียเนี่ยก็จะฉุนกว่าตัวยูโร3เนาะ ผมว่ากลิ่นก็จะแบบแตกต่างกันมากเลยครับซึ่งเป็นปกติของรถที่มีตัวแคทเนาะรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นประตูกลางเนาะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ นี่เลยฮะ มองข้างปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวาเลยครับ มาครับเดี๋ยวพามาชมด้านในกันนะครับนี่คือภายในห้องโดยสารของรถมินิบัส ขนาด20ที่นั่งจากอู่จงเจริญบัสบอดี้นะครับนี่ฮะภายในบอกเลยว่าก็ดูเรียบหรูดีนะผมว่าดูเรียบหรูดีดูสะอาดตาดูสบายตาดีอย่างเงี้ยผมว่าก็ มันค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์อันนี้คือเป็นเอกชนนะครับเป็นของเอกชนหรือว่าราชการนะเขาก็จะนิยมทำเป็นประมาณนี้แหละครับภายในนะเบาะนะครับค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะจริงทุกคนผมว่านั่งสบายดีนะตัวเบาะเนี่ยครับผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอบตัวเองดีมากเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะนิ่มนะครับแล้วก็มันกว้างด้วยมันดูแบบไม่อึดอัดนะครับเนี่ยฮะ ซึ่งตัวที่นั่งเนี่ยก็จะมีเบลต์นะครับ2จุด แบบนี้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นวัสดุที่ไม่ลามไฟนะครับตัวพื้นไม่ลามไฟเพดานไม่ลามไฟเนี่ยอะไรด้านข้างนี่คือเป็นวัสดุที่ไม่ลามไฟหมดเลยม่านเมินก็ไม่ลามไฟเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ลามไฟคอนโซลหน้าก็หุ้มหนังที่ไม่ลามไฟด้วยอันนี้คือดีมากทุกคนผมว่าอันเนี้ยทำให้หลายคนหรือว่าผู้ประกอบการที่ต้องการจะออกรถมินิบัสเนี่ยมีความอุ่นใจมากยิ่งขึ้นรอบคันเนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้เนาะต้องมีทางออกฉุกเฉินเนี่ยครับ มานับกันว่าคันนี้มีทางออกฉุกเฉินกี่ทางกระจกรวมประตูด้วย1 2 3 4 5นะครับทางออกฉุกเฉิน5ช่องเลยนะ สุดยอดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูฉุกเฉิน แล้วก็ด้านข้างเนี่ยครับก็จะมีตัวค้อนทุบกระจกตรงนี้ ตัวม่านก็จะเป็นม่าน ที่ไม่ลามไฟรอบคันเลยนะครับด้านท้ายมีจำนวน4ที่นั่งครับแล้วก็คั่นด้วยตัวถังดับเพลิงตรงนี้ ถังดับเพลิงคันนี้ด้านในเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยจะมี2จุดนะครับจะมีด้านหน้าลูกหนึ่งแล้วก็ด้านท้ายลูกหนึ่ง แล้วก็ตรงบริเวณที่นั่งเนี่ยครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายในการเดินทางก็จะมีพอร์ต USB นะครับกับตัวรูเสียบที่เป็น Type C เนาะก็จะมีที่นั่งใครที่นั่งมันเลยเบาะนี้จุดหนึ่งแล้วก็เบาะนี้อีกจุดหนึ่งครับนี่อยู่นี้เลยอันนี้คือดีมากทุกคนแล้วก็จะมีที่วางแก้วที่แขวนของแล้วก็ ตัวตะข่ายที่ วางของอันนี้จะเป็นตัวที่เปิดประตูฉุกเฉิน ตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นถังดับเพลิง อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งข้างผู้โดยสารเนาะ อาจจะแบบว่าเป็นผู้ช่วยกัปตันอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็สามารถสั่งได้นะว่าต้องการใส่ไปไหม อันเนี้ยคือเป็นสเปคที่เราสามารถสั่ง custom สั่งเพิ่มเติมกับทางอู่ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่นั่งกัปตัน หรือที่นั่งคนขับ <laughs> นี่ครับ ตัวเบาะเนี่ย ก็จะเป็นเข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดครับ นี่ฮะ3จุด ซึ่งตัวหน้าปัดกับตัวพวงมาลัยเนี่ยผมว่าอารมณ์มันเหมือนตัวยูโร3เลยนะ แล้วก็อันนี้นะครับจะมีตัวระบบกระจกปรับไฟฟ้าด้วย ปรับกระจกซ้ายตำแหน่งว่าง ปรับกระจกขวานี่ฮะลองปรับดูนะ นี่ฮะ คือดีมากทุกคน มันทำให้คนขับเนี่ยขับรถได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านในก็จะมีพวกนี่ฮะอย่างเครื่องเล่นนะครับ ตรงนี้เลยครับ จะเป็นจอ Android นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว MP เครื่องเล่น แผงควบคุมแอร์แล้วก็แผงควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างภายในก็ผมว่ากำลังดีเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุที่ไม่ลามไฟหมดเลย ภายในก็เช่นเคยครับ กว้างขวางนะฮะ ผมสูงประมาณ 180 กว่า ผมเดินได้สบายมากโดยที่ไม่ติดหัว นี่มีจอทีวีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เนาะด้านใต้เนี่ย ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นแผงคอยล์ร้อนแอร์นะครับ นี่นะครับ อู่นี้นะครับเขาก็จะเอาตัวคอยล์ร้อนไว้ด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมินิบัส มันก็จะประหยัดพื้นที่แล้วก็มันก็จะ คือเป็นตำแหน่งที่มันรับลมเต็มๆอ่ะทุกคน มันก็จะทำให้ระบบแอร์เนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น ฝั่งคนขับเปิดมาปุ๊บ นี่ เบรกมืออยู่ตรงนี้ ตั้งรอบเครื่องนะครับปุ่มหน้าปัดอะไรต่างๆ ปั้นใหม่หมดเลยของเดิมมานะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าของเดิมมาเป็นยังไง คันเร่ง ลองเหยียบคันเร่งดิ feel Euro 5เป็นยังไง โห โห แอบหน่วงนะ <laughs> แอบหน่วงนะ สมมุติถ้าเกิดว่าเราเข้าเกียร์ล่ะ เข้าเกียร์ครับ โห แอบหน่วงนะ เนี่ย เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ โห แอบหน่วงทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็น euro 5 แบบใช้ระบบ DOC นะครับ ก็คือว่าจะเป็นท่อพักที่มีตัว catalytic ข้างใน โดยที่ จะไม่ต้องเติม AdBlue นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ ผู้ประกอบการเจ้าของรถก็ชอบนะครับ เพราะว่าไม่ต้องเติม AdBlue ไง เพราะว่ามันก็แบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะ มาครับ เดี๋ยวหันมาดูในส่วนที่เป็นหัวแชสซีกันบ้าง นี่เป็นหัวแชสซีที่เอาเข้ามาเพื่อที่จะรอต่อเป็นรถมินิบัสอย่างนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้คือก่อน อันนี้คือหลัง before after เป็นไงล่ะ <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็น euro5 เลยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น 4HK1 euro 3 เนี่ย 150 แรงม้า แต่ว่าตัวนี้ 154 แรงม้านะ <laughs> พอเป็น euro5 นี่ม้าเพิ่มนะสำหรับรุ่นที่ว่าเป็น NPR เนี่ย มันมี NPR กับ NQR เนาะใช่ไหมถ้า NQR ก็จะลดเป็น 150 แรงม้าครับ ก็เท่ากับว่าในบรรดา isuzu เนี่ยจะมีรุ่นเดียวที่ว่าแรงม้าเพิ่มนั่นก็คือ NPR ครับ แต่ว่า NQR นี่มาลดนะ แต่ว่าพวกคัสซีอะไรต่างๆนี่มันจะใหญ่กว่าพวก NPR นะ อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะรู้ดี ตัวเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ สิ่งที่ว่าเราเห็นได้ชัดเนาะ EGR เหลี่ยมนะครับ euro5 เลยนะ ผมว่าอันนี้ก็ลักษณะภายนอกดูเหมือนสเปค euro5 ญี่ปุ่นเลย เทอร์โบนะครับ จะเป็นเทอร์โบ IHI F55V นะครับ จะเป็น F55V แบบแปรผันไฟฟ้า นี่นะครับ ตัวเครื่องภายนอกก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวกรองอากาศก็อยู่ที่เดิมเหมือนเดิม เกียร์ก็ประมาณ 6 รอบนะครับ แล้วก็ท้ายมี overdrive ฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้นะครับ เอ๊ะ ตัวกล่อง ECU อยู่ตรงนี้แฮะ รู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นรถบรรทุกเนี่ย กล่อง ECU อยู่ด้านหน้าใช่ไหมทุกคนผมก็ลืมนะ แต่ว่ามินิบัสนี่กล่อง ECU ย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่นะฮะ ผมว่าโอกาสที่นำเข้านี่ก็น้อยมากเลยนะ ด้านหน้าตรงนี้สังเกตได้ว่าจะมีตัวโมดูล ABS อยู่ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากตัว euro 3 อีกอย่างหนึ่งนั่นคือระบบน้ำมันครับ นี่ฮะ จะมีตัวกรองดักน้ำตรงนี้อยู่นะครับ นั่นหมายความว่าตัว euro 5 เนี่ย ระบบหัวฉีดแรงต่างน่าจะละเอียดกว่าตัว euro 3 โดยปกติก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ฝาครอบเครื่องก็มีนะ ถ้าตัว euro 3 เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มี แต่ว่าตัว euro 5 เนี่ยมีฝาครอบเครื่องมา นี่ครับ ฝาครอบเครื่องตัวนี้นะ ก็น่าจะช่วยเรื่องเก็บเสียงด้วย และลดความร้อนที่ขึ้นไปด้านบนด้วย แล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยผมว่าตัว euro 5 เนี่ยเสียงเครื่องเงียบกว่า euro 3 พอสมควรเลยนะเนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ยคือเสียงเครื่องคือแบบเสียงเงียบมากครับ เมื่อกี้พูดถึงเทอร์โบไปละ euro 5 เนี่ยเป็นเทอร์โบแปรผันไฟฟ้า เป็นมอเตอร์ปรับคีบไฟฟ้า ต่อมาระบบท่อไอเสียครับนี่ฮะออกจากเทอร์โบมาปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นแป๊บเล็กเลยครับ น่าจะเป็นแป๊บประมาณสัก2 นิ้วครึ่งคนนะใกล้เคียงไหมน่าจะ2 นิ้วครึ่งไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวช็อคเบรกเนาะเบรกไอเสียครับ มาปุ๊บนี่คือระบบ DOC DOC ก็ย่อมาจาก Diesel Oxidation Catalyst ด้านในนะครับก็จะมีตัว cat อยู่ นี่ฮะสังเกตได้ว่าตัวทางเข้าเนี่ยจะเป็นแป๊บ2นิ้วครึ่งน่าจะนะ น่าจะ2นิ้วครึ่งถ้าเกิดว่าเดาด้วยสายตา นี่ครับตัวแคทก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวมะพักเขาแต่ว่าตอนออกเนี่ย มันเป็นท่อใหญ่นะ ผมว่าน่าจะประมาณ3นิ้วกว่าเลยนะตัวท่อออกเนี่ย เข้าเล็กออกใหญ่ครับผมคิดว่าเขาน่าจะออกแบบให้มันเหมือนว่ามันระบายโล่งๆอะเนาะให้มันระบายคล่องมากยิ่งขึ้น เนี่ยครับ ก็จะเป็นท่อยาวออกท้ายเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถบรรทุกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นท่อสั้นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้จะเป็นท่อยาวเลยครับเป็นท่อยาวออกด้านท้ายเหมือนตอนเป็นยูโร3ตัวแรกอ่ะประมาณนั้นเพราะว่าถ้าเป็นยูโร3ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นท่อยาวออกถึงด้านท้ายเลยประมาณนั้นนะครับซึ่งตัวยูโร3เนี่ยเอาจริงๆนะก่อนที่ว่า ตัวยูโร5จะออกเนี่ยตัวท่อไอเสียท่อนหลังเนี่ยมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวแป๊บที่มีขนาดใหญ่ แล้วผมดูตัวเนื้อท่อเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งตัวท่อไอเสียของโรงงานเนี่ย ผมว่าสนิมมันแทบจะไม่ขึ้นเลยนะ มันคือเหล็กอะไรอะทุกคน ใครทราบช่วยคอมเมนต์ทีครับผมว่ามันเป็นเนื้อเหล็กที่ดีมากเลยนะ ตัวหน้าปงหน้าปัดแรงต่างก็เหมือนเดิมเลยครับ นี่ฮะผมว่าหน้าปัดนี่ก็น่าจะไม่ต่างจากพวก ตัวยูโร3มากเนาะ ดูแล้วผมว่าก็เหมือนกันเลยประมาณนั้น ช่วงล่างด้านท้ายนะครับก็จะเป็นแหนบชั้นเดียว นะครับแล้วก็มีกันโค้งแล้วก็โช้คตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราดูด้วยสายตาเนี่ยขนาดเขาค่อนข้างจะเล็กนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยเซ็ตโช้ครุ่นนี้ใหม่ช่วยคอมเมนต์ทีครับว่า feeling เป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับ อันนี้ผมวัดแล้วนะระยะยืดอะประมาณสัก18 นิ้วได้ตัวเนี้ย แล้วก็ตัวเต้าแหนบครับประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นเต้าแหนบแบบเป็นบูทยางเนาะ ไม่ใช่แบบอัจฉริยไม่สามารถอัจฉริยได้ ตัวยางก็เท่ากันกับตัวยูโร3เลยครับจะเป็น215/75ขอบ 17.5 เดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่กันนะครับนี่ฮะแบตเตอรี่ก็จะอยู่เก๊ะฝั่งขวาตรงนี้ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบตที่ว่าเป็นแบตของเครื่องยนต์ไหมอันนี้ เป็นแบตยาวนะครับเป็นแบตขนาด120 แอมป์ นี่นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบตที่ว่าใช้กับระบบไฟภายในรถนะครับเป็นไฟ24ทั้งคู่เลย ซึ่งแบตตำแหน่งเนี้ยนะครับเขาจะย้ายนะครับมาใหม่ของเดิมเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถ นี่คือแบตเดิมนะครับ แบตเดิมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ฮะนี่คือแบต ตำแหน่งเดิมจะอยู่ฝั่งซ้ายเนอะแต่ว่าอู่จงเจริญเนี่ยเขาก็จะย้ายแบตนะครับจากฝั่งซ้ายให้ไปฝั่งขวาเพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับจะติดเรื่องประตูที่ขึ้นลงไงเนี่ยประตูที่ผู้โดยสารขึ้นลงเนี่ย จะอยู่ตรงนี้ครับผมว่ามันก็จะค่อนข้างที่จะไปเบียดกับ ตัวแบตเนาะดังนั้นตัวแบตเนี่ยจึงถูกย้ายไปอยู่ฝั่งซ้าย มันก็จะทำงานได้ง่ายกว่า วางอะไรต่างๆก็ง่ายกว่าเนาะโดยก็อาจจะขยับตำแหน่งถังน้ำมันหน่อยครับ นี่คือตัวถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันก็เหมือนจะถอยกลับหลังหน่อย แล้วก็แบตก็จะไปยัดอยู่ตรงนี้ประมาณนั้นนะครับ ด้านหน้าก็ อีกอย่างหนึ่งตัว NPR Minibus เนี่ย ตัวคานหน้าเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะ ผมว่าคานหน้าน่าจะกว้างพอกับพวก isuzu FR เลยไหม เนี่ยสังเกตดูนะ ถ้าเกิดว่าเป็นรถบรรทุกอ่ะ ตัวคานหน้าเขาอ่ะจะไม่กว้างขนาดนี้ นี่ฮะ อันนี้ผมว่ามันกว้างพอกับล้อหลังเลยนะ เนี่ยคือเวลาถ้าเกิดว่าเรามองห่างมานะ ตัวคานหน้าเนี่ยคือแบบมันเหมือนจะแบบทางๆหน่อยอ่ะ ผมว่าในเรื่องนี้มันน่าจะช่วยเรื่องการทรงตัวได้แบบดียิ่งขึ้นนะ ถ้าของรถบรรทุกเนี่ยคานหน้าผมว่ามันจะไม่กว้างขนาดนี้ นะครับ ด้านหน้าก็จะมีกันโคลงมาด้วยนะครับ มีโช้คนี่ฮะ ตัวโช้คตัวนี้ไม่มั่นใจว่ามันสามารถใช้ร่วมกับรถบรรทุกได้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยต้นมันยาวมากเลยนะ เนี่ยมันยาวมากคนนะ มันยาวมากเลยอะเมื่อกี้ผมวัดนะประมาณนัก20 กว่านิ้วเลยนะ ตัวเบรกก็เหมือนเดิมครับ จะเป็นเบรกน้ำมันล้วนเลยนะครับ ไม่ใช่เบรกลมดันน้ำมัน ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับต้องการที่จะออกรถมินิบัส euro5 ตัวใหม่นะครับ ที่เป็นของ isuzu ผมว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับนั่นแหละครับประมาณนี้ครับ นี่คือรถมินิบัสจากอู่จงเจริญบัสบอดี้ครับในพื้นฐานแชสซี isuzu มินิบัสนะครับแน่นอนว่าใครซื้อรถป้ายแดงมาใหม่เนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นเครื่องดีเซลนะจะเป็น euro5 หมดเลยนะครับ ก็คือเลี่ยงไม่ได้ครับ ยกเว้น euro3 ที่ว่ายังมีค้างสต็อกอยู่แต่ผมว่าก็น่าจะหมดแล้วครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคเจอคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ